สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์สเปนเรื่อง Money Heist EP ที่ 4 ทำไมไอ้บ้าเอ้ยเราต้องทำให้ได้สิเราต้องทำให้ได้แค่ทำไปเลยอ๋อคุกเข่าลงสิ อย่าแก อย่ามองหน้าผม อย่ามองผม เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ใจเย็นๆอยู่เฉยๆไว้ไม่งั้นเราไม่รอดออกจากที่นี่ทุกคนช่วยตั้งสติกันหน่อยสิ ขอบคุณหุบปากไปเลยหุบปากไปเลยขอบคุณค่ะบอกพวกเขาว่าคุณฆ่าฉันแล้วฉันจะไปซ่อนที่ไหนคุณจะไปซ่อนที่ไหนของคุณตู้เซฟที่2ฉันเปิดที่นั่นได้อยู่แล้วไม่มีใครเข้าไปที่นั้นได้คุณก็บอกว่าฆ่าฉันแล้วมันไม่มีเลือดสักหยดเดียวมันไม่มีหลักฐานคุณเข้าใจหรือเปล่าเอาเลยยิงที่มือฉันเอาเลยอย่างโง่ไปหน่อยเลยพอเลยยังไงก็ได้ยังไงสักสิมันไม่ได้มันใกล้ปอดเกินไปเดี๋ยวก็ตายหรอกงั้นก็ต้นขาเลือดออกเยอะฉันเคยเห็นเลือดออกเยอะมากฉันเคยเห็นมาเลยมาแต่คุณเจ็บกับมือผมได้นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไม่เป็นไรคุณจะไม่เป็นไร นายยิง2 นัดเหรอนี่มันยังไงนายเล็งพลาดเหรอหรือว่ายายผมทองทำให้นายสับสนมันไม่ง่ายเลยตอนที่เธอบอกว่าอย่าฆ่าเธอนายมันทุเรศเลยรู้ตัวไหมนายไม่อยากให้เลือดเปื้อนมือนายเลยใช้ฉันไปฆ่าเธอแทนมันทุเรศไหมถ้ากล้าแตะต้องตัวฉันอีกแล้วก็ฉันเอานายตายแน่มันมีเตาเผาถ่านอยู่ห้องใต้ดินเอาเธอไปเผาซะแล้วหลังจากนั้นก็เก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อยตัดภาพมาที่สารวัตรราเกลเธอก็โทรมากดดันศาสตราจารย์อย่างหนักศาสตราจารย์ฉันเสียใจเวลาของคุณหมดแล้วคุณจะยอมมอบตัวได้หรือยังสมัยเป็นเด็กคุณชอบเล่นเกมอะไรส่วนผมชอบเล่นเกมตำรวจจับโจรรู้จักไหมวิธีเล่นก็คือตำรวจต้องจับทุกคนถ้าใครโดนจับได้คุณก็ต้องออกและผมบอกเลยนะเด็กไม่มีใครยอมให้จับง่ายๆหรอก แต่ว่าเด็กที่อยู่ในสนามเล่นนั้นไม่มีความเสี่ยงที่จะติดคุก16 ปีถูกไหมล่ะก็จริงของคุณนะ ฉะนั้นผมต้องไปปรึกษากับหุ้นส่วนของผมซะก่อนพวกเราโหวตกันแล้วนะครับพวกเรามั่นใจกันมากว่าจะไม่โดนจับและจะไม่ติดคุกแม้แต่ปีเดียวทางด้านบ้านราเกลตอนนี้ลูกสาวหายไปแม่พยายามโทรหาราเกลแต่ก็สายไม่ว่าง
ฉันรับสายไม่ได้ ถ้ามีเรื่องด่วนฝากข้อความไว้หลังสัญญาณนะคะ
มีหลายคนกำลังเดือดร้อนคุณจะเอายังไง หยิบกระดาษกับปากกาออกมาครับผมอยากได้รถบรรทุกต้องเป็นรถบรรทุกที่บรรทุกหัวลาก18 ตันพร้อมรถขนน้ำมันประมาณ2 คันแล้วก็ผมก็ต้องการเรือมาริก้าที่ติดธงเซนต์วินเซนต์คุณพอคุ้นไหมที่คุณยึดมาได้เมื่อ9 เดือนก่อนพร้อมกับโคเคน 2.2 ตันมาอยู่ในฐานทัพเฟอร์รอฉันไม่น่าให้สิ่งที่คุณขอได้ง่ายๆหรอกนะคะเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยและก็ค่าขนส่งด้วยลองคิดภาพง่ายๆสิครับภาพอาคารถล่มลงมาแล้วมีคน67 คนอยู่ข้างในคุณจะต้องใช้กี่หน่วยงานเพื่อช่วยคนบริสุทธิ์ที่ติดอยู่ในอาคารในตอนนั้นคุณลองคิดดูคุณนักสืบคุณจะเอาอย่างนั้นไหมคุณมีทางเลือกอยู่2 อย่าง 1. คอยตามล่าเราหรือช่วยเหลือคนผมจะให้สัญญากับคุณศาสตราจารย์คุยไปสักพักแม่ของราเกลก็โทรเข้ามาฉันได้ข้อความเสียงจากลูกสาวเมื่อเช้านี้ค่ะฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงคือฉันเป็นแม่ของราเกลมูริโญฉันหาเธอไม่เจอค่ะฉันรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนเอาเป็นว่าเราจะให้รถบรรทุกเพื่อให้คนร้ายออกมาจากที่ซ่อนมันจะง่ายกว่าเมื่อเขาออกมาอยู่ข้างนอกเราจะอัดยาสลบไว้ในรถบรรทุกนั่นพวกเขาไม่ออกมาหรอกคุณรู้ได้ไงพวกเขาเปิดตู้เซฟได้แต่เขาไม่อยากได้เงินอยู่ในนั้นพวกเขานั่งรอให้ตำรวจมาแล้วก็เริ่มยิงพวกเขาตั้งใจทิ้งกระเป๋าเงินไว้ในที่โล่งปล่อยให้เงินปลิวกระจายไปทั่วถนนพวกเขาแกล้งว่าเป็นคนติดกับเพื่อประวิงเวลาเป็นเวลา2 วันพวกเขาตั้งใจจะเข้าไปอยู่ในนั้นพวกเขาเปิดสัญญาณเตือนภัย2-3 ชั่วโมงหลังจากที่พวกเขาเข้าไปพวกเขาเปิดตู้เซฟเข้าไปแล้วก็ได้เงินออกมาทำเหมือนว่าพวกเขาตั้งใจจะมาปล้นเอาเงินแต่นั่นมันเป็นแผนการที่เขาตั้งใจเอาไว้เพราะมีลูกสาวท่านทูตอังกฤษอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นเขาจึงมั่นใจขนาดนี้ไงเขาคงเกมได้เพราะทุกอย่างอยู่ในแผนที่เขาวางไว้แผนการอะไรหรือที่จะดีกว่าถือเงิน8 ล้านออกจากตู้เซฟไปซะ พวกเขากำลังพิงเงินใช้ด้วยตัวเองค่ะไปแอบตรงนี้ได้ไหมได้ค่ะได้ ทำไมไม่เปิดมือฉันเปื้อนเลือดโอเคเปิดได้แล้วมาเลย ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ มีสายจากเจ้าหน้าที่ราเกลบูริโญ ราเกลบูริโญครับเอามาครับเดี๋ยวผมเอาไปให้เธอเองนี่มันเป็นเรื่องด่วนแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องด่วนจริงๆด้วยครับเข้ามาได้ครับกางแขนออกตรวจหาอาวุธสักหน่อย ไม่มีอะไรแล้วตามผมมาขอโทษนะครับบังเอิญแม่คุณโทรมาที่มือถือของผมนะครับเพราะคุณเคยใช้มือถือของผมโทรหาแม่เมื่อก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็นเรื่องของลูกสาวของคุณเนาะว่าไงคะแม่คือว่าพอลล่าไปกับพ่อเขาแล้วเนี่ยเขาพาพอลล่าไปกินมื้อเที่ยงแม่คะแม่ทำอะไรนะอัมเบโตได้รับคำสั่งห้ามจากศาลเขาเจอพอลล่าได้เดือนละ2 ครั้งแล้วแม่ทำอะไรนะและเขาเข้าบ้านไม่ได้เรื่องนั้นมันจบไปแล้วแม่ แม่คะแม่เขาพาลูกไปเมื่อไหร่ตอน2 ชั่วโมงโอเคค่ะโอเคแม่รออยู่ตรงนั้นนะหลังจากนั้นราเกลก็ขับรถกลับบ้านทันทีพร้อมกับเอามือถือของศาสตราจารย์ไปด้วยศาสตราจารย์ที่ได้เข้ามาในกองบังคับบัญชาการตำรวจสายตาก็สอดส่องสำรวจไปทั่วบริเวณ <laughs> อุปกรณ์เพียบเลยนะครับเนี่ยออบิซ่าช่วยพาคนคนนี้ออกไปได้แล้วเสียงปืนที่คุณได้ยินก็คือการปะทะกันของพวกเรากับตำรวจซึ่งสาเหตุเกิดมาจากมีตัวประกันคนหนึ่งไม่ทำตามที่ผมบอกและพยายามติดต่อกับโลกภายนอกโดยใช้มือถือเครื่องนี้ซึ่งผมสงสัยมากว่าถ้าโทรศัพท์ของคุณกัสมันวีเดย์มาอยู่กับมือผมแล้วนี่เป็นมือถือของใคร ใครจำเสียงเรียกนี้ได้ไหมครับนี่มันเรื่องอะไรเราทุกคนได้ยินเสียงปืนกันหมดฉันกำลังถามคุณว่านี่มันเรื่องอะไรไม่ใช่ตรงนี้เธอแอบพกมือถือจะให้ฉันทำยังไงจะให้ฉันตีก้นเธอเหรอก็ขู่ให้เธอกลัวซิแต่ถูเธอก็ได้ทำแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรก็เธอไปบอกให้ตำรวจข้างนอกรู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนคนจะตายตอนนี้ก็คือคุณนั่นแหละแต่โชคยังดีที่หูไม่ขาดแล้วใครยิงเธอแดนเวอร์เขาหัวร้อนไปหน่อยแต่ศาสตราจารย์บอกว่าห้ามเลือดตกยางออกนั่นมันเป็นกฎเหล็กเลยนะนี่มันเป็นเพียงการเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยมันขึ้นอยู่กับคนที่อยู่หน้างานเข้าใจไหมอย่าขวัญเสียหน้าประชาชนยังอยู่ข้างพวกเราไม่ว่าจะยังไงเรื่องนั้นมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกกว่าทุกคนจะรู้ตัวว่ามีคนหนึ่งหายไปเราก็ไปไกลแล้วว่าแต่ศาสตราจารย์เขารู้เรื่องนี้หรือยังล่ะฮะเขารู้หรือยังว่าคุณแหกกฎข้อแรกเนาะนี่คุณยังกล้าพูดอีกเหรอคุณยังเกือบฆ่าตำรวจเพราะพวกมันยิงเด็กของคุณที่เลี้ยงต้อยเพื่อต้องการเซ็กศาสตราจารย์ต้องรู้เรื่องนี้ไม่เอาหน้าไอ้หนู เรียกเขาว่ารีโอ เขาไม่รับครับจะให้เขาอยู่คุมตลอดเวลาก็ไม่ได้หรอกเขาก็ต้องกินต้องนอนต้องเข้าห้องน้ำฉะนั้นเขาจึงให้ผมเป็นหัวหน้าดูแลที่นี่ไงถ้าเราอยากรอดไปได้เราต้องเป็นมืออาชีพมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นในนี่ฮะฉันได้ยินออกไปที่ข้างนอกเลยเบอร์รินสั่งฆ่าตัวประกันไปคนหนึ่งแล้วใครฆ่าลูกชายคุณ คำว่าโจรในภาษาสเปนหมายถึงคนที่คิดบวกจึงยิงพยองคิดว่าทุกอย่างจะเข้าข้างตัวเองเสมอแต่มอสโกเป็นคนแรกที่กำลังคิดลบจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละคนที่ไว้ใจได้พร้อมดูแลคุณคนที่เล่นมุกฝืดๆฉันก็ดูว่าเขาก็ดูน่ารักดีบ่ายวันนั้นเขาบอกว่าทำไมลูกชายเขาจึงได้เข้ามาปล้นลูกชายข้าทำไมมาอยู่ที่นี่รู้ไหมตอนที่ศาสตราจารย์บอกแผนเรื่องปล้นฉันก็ลากเขามาด้วยพ่อว่าไงเป็นไงอาหารในคุกพอกินได้ไหมพ่อไม่ไหวหรอกลูกกินแล้วเกิดขึ้นแล้วเจ้าพวกนั้นก็ให้พวกเรากินแต่ไขมันห่วยๆแล้วชีวิตลูกเป็นไงบ้างหรอก็ดีครับก็เรื่อยๆแต่พ่อมองหน้าลูกแล้วเหมือนไม่ค่อยดีมีเรื่องอะไรจะมีเรื่องอะไรแล้วผมก็ดีใจที่มาเจอพ่อไงแกอย่ามาโกหกพ่อเลยนะพ่อเห็นแกทำสีหน้าแบบนี้มาหลายครั้งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบอกมาผมทำพลาดแล้วแกทำอะไรพลาดเขาทำยาหายไป800 เม็ดเป็นยาของพวกโปแลนด์เป็นพวกไวร้ายจากอันกอก้อน ดูก็รู้ว่าพวกมันมาขโมยจากรถของเขาเอง แล้วจะได้ของพวกนี้มันเลวของจริงเลย มันจะเริ่มจากการหักขาของพวกเรา และทำให้พวกเราพิการ พวกครับเส้นแต่กี่คืนนี้ แล้วผมก็ไม่มีของให้พวกมัน ผมสาบานผมไม่ได้เอาไปจริงๆ พวกมันมาขโมยเอาเอง ผมไม่ได้เอาไปขาย ผมไม่ได้เอามาเสพเอง เสพแล้วผมเวียนหัว เพราะว่าพวกนั้นจะหักกระดูกเขา คุณก็เลยคิดว่าจะชวนเขามากินเงินใช้อย่างนั้นล่ะ ก็พวกเราทำงานแย่ๆกันมาทุกอย่าง ทั้งร้านขนขนสัตว์และธนาคารท้องถิ่น ทั้งรถขนเงิน แต่ตอนนี้เราต้องการงานใหญ่ๆ ถ้ามันสำเร็จฉันจะพาลูกชายของฉันไปอยู่ที่ ประเทศไทย หรือประเทศที่เธอออกเสียงไม่ถูกด้วยซ้ำ ประเทศที่ไม่มีพวกโปแลนด์ไม่มีหนี้ ประเทศที่มีพวกเหล้าโอเบโตและชายหาด มอสโก มอสโกหยุดก่อน นี่เตือนครั้งสุดท้ายนะกลับไปประจำที่ของคุณ ไม่กลับแล้วจะทำไม จะยิงฉันเหรอ ยิงฉันแล้ว แล้วจะยิงใครต่อ ยิงทุกคนเหรอ ยิงจนเหลือนายคนเดียวเหรอ พอได้ยินอย่างนี้เบอร์ลินก็ไม่กล้ายิง มอสโกก็เลยเดินไปหาลูกชาย ไอ้หนู แกฆ่าผู้หญิงคนนั้นเหรอ พอมอสโกรู้ว่าลูกชายของตนฆ่าคนก็เลยเครียดหนักถึงกับช็อก ฉันหายใจไม่ออก พ่อครับ พ่อเป็นอะไร ใจเย็นๆ พ่อหัวใจวายใช่ไหมใช่ไหมพ่อของนายตกใจเกินไปนะให้เขานอนลง ให้เขานอนลงก่อน นั่นแหละ พ่อนำโทษนะ ขอทำอะไรหน่อย เสียงปืนที่ได้ยินก่อนหน้านี้นะเขายิงใครใจเย็นๆก่อนนะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บครับ เชื่อผม เรายิงก็เพราะการป้องกันการบุกเข้ามา เชื่อผม ทุกคนได้ยินแล้วนะ ไม่ต้องฟุ้งซ่านอะไร ไม่ต้องคิดมาก พวกนี้เขาเป็นโจรเขาไม่ได้มาอาฆาต เขาไม่ได้มาฆ่าใคร แม่คะ ลูกรัก แม่ขอโทษ แม่คะหนูกับพ่อไปเที่ยวสวนสนุกมาสนุกมากค่ะ แม่คะช่วยพาพอลล่าไปขึ้นห้องทีเอาตุ๊กตาหมีไปเก็บไว้ก่อน คุณกำลังฝ่าฝืนคำสั่งศาลค่ะ หันหลังไปเอามือยันกำแพง รอเกลผมเป็นพ่อเธอนะ ผมเลิกคบกับเธอไม่ได้ คุณฝ่าฝืนคำสั่งของศาลหันหน้าเข้าหากำแพงด้วยค่ะ คุณทำชีวิตผมพังยังไม่พออีกเหรอ คุณจะเอาจริงเหรอ คุณจะเรียกปืนใส่ผมเหรอ พอพูดเสร็จก็ไป ฮัลโหล ผมสวานะ ผมโทรมาจากคาเฟ่บังเอิญคุณเอามือถือผมติดไปด้วยนะครับ พ่อครับ พ่อครับ พ่อเป็นไงบ้างครับ ฉันหนาวฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าฉันขุดดินมาทั้งวัน และได้กินแซนด์วิชอันจืดๆพ่อพักผ่อนเถิดนะครับ ตอนนี้โอเคไหม นี่พ่อมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย ผมตื่นมาตี 4ก็ไม่เจอพ่อแล้วนะไม่มีอะไรหรอกพ่อนอนไม่หลับนะท้องฟ้านี่มันกว้างนะ ไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหน รู้ไหมว่าทำไมถึงเลิกทำเหมือง ทำไมจะไม่รู้ ก็โรคที่กินปอดพ่อไง แต่ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก ก็เพราะว่าฉันเป็นคนที่กลัวที่แคบไง ฉันอดรนทนอยู่กับที่แคบๆไม่ได้ ฉันก็เลยเริ่มที่จะมาปล้น เพื่อจะไม่ได้อยู่ในรูไง <laughs> แต่ดันมาติดคุกแทนติดแงกจนเกือบตลอดชีวิตฉันรู้สึกดีมากเลยที่การอยู่ในชนบทและก็อยู่นอกคุกพ่อรู้ไหมถ้าเราปล้นเสร็จผมจะทำอะไรผมจะซื้อเกาะสักที่พ่อจะได้นอนแก้ผ้าอาบแดดในต้นมะพร้าวไง <laughs> นอนกระท่อมคนละหลังผมไม่นอนกับพ่อหรอกพ่อนอนกลนอะไรพ่อไม่ได้นอนกลนพ่อนั่นแหละตัวนอนกลนเลย ขยับหมอนหน่อยนะเอาละปล่อยให้เขานอนก่อนเถอะไปจัดการห้องน้ำซะและก็ผลัดเป็นเฝ้าตัวประกันกับเฮงซิงกิด้วยสวัสดีครับขอโทษค่ะจะแย่มากเลยที่เอามือถือคุณไปไม่เป็นไรครับปกติก็ไม่มีใครโทรมาหาผมอยู่แล้วขอโทษครับมันก็ไม่ใช่ธุระของผมนะแต่ว่าเรื่องลูกสาวเรียบร้อยไหมครับ <laughs> ฉันเอามือถือคุณไปค้นตัวคุณจะจับคุณคุณยังจะเป็นห่วงฉันอีกเหรอผมคิดว่าคุณไม่ได้ตั้งใจเอาโทรศัพท์ผมไปแล้วตอนนี้คุณกำลังเครียดจัดส่วนเรื่องที่คุณค้นตัวผมบอกตามตรงผมไม่เคยตื่นเต้นแบบนั้นมาก่อนเครื่องอัดเสียงอยู่ไหนเครื่องอัดเสียงอยู่ไหนแล้วผมก็โดนหักแขนก้มหน้าลงบนโต๊ะบอกเลยนะอันโตนิโอตกใจเลยนะตอนนั้นดังนั้นเขาเลยไม่คิดตังเครื่องดื่มฉะนั้นเราหายกันครับทุกอย่างเรียบร้อยขอบคุณค่ะจริงเหรอดีครับคนเราชอบกังวลใจหลายเรื่องกับเรื่องที่ไม่ควรจะกังวลตอนท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ไม่เรียบร้อยเลยค่ะความจริงแล้วทุกอย่างแย่มากแย่สุดๆเลยค่ะ <laughs> แย่จนทุกอย่างฉันคาดไม่ถึงเลยมันเป็นอย่างนี้ค่ะสามีเก่ามาเอาลูกสาวฉันไปเขามีข้อห้ามจากศาลเขาใช้ความรุนแรง ผมเอาอุปกรณ์มาช่วยคุณคุณเจ็บมากไหมก็นิดหน่อยค่ะคุณถอดชุดออกดีกว่าไหมครับให้ผมช่วยไหมครับได้แล้วได้แล้วระวังนะครับระวังค่อยๆนะครับค่อยๆระวังนั่นแหละระวังเราต้องใช้มีดผ่ากระสุนออกมาก่อนนะไม่ค่ะไม่คุณใช้มีดแบบนั้นไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกบางคนก็มีกระสุนในตัวไม่เห็นเขาตายเลยฉันเคยเห็นในทีวีไม่งั้นเรามาห้ามเลือดกันก่อนค่อยว่ากันทีหลังโอเคไหมทนไว้ทนไว้โอเคนะทนไว้ ทิ้งขยะไหมคะไม่ค่ะเฮ้ยมีบะหมี่อีกไหมบะหมี่ไม่มีมีแต่ข้าวอะไรก็ได้มอสโกมอสโกจะไปไหนเฮ้ยหยุดก่อนจะไปไหนมอสโกมอสโกจะทำอะไรหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้โตเกียวเป็นเรื่องอะไรเหรอฉันก็ไม่รู้จะเปิดประตูนะ ประตูหน้าเปิดแล้วครับทุกคนพร้อมเนาะ มือ sniper เตรียมตัวทุกคนหมอบลงกับพื้นหมอบลงไปนี่พ่อใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้เอ๊ะนั่นเขาไม่ได้ใส่หน้ากากนี่อัดภาพเอาไว้เร็วเข้าปล่อยชนะปล่อยพ่อจะออกไปเดี๋ยวนี้พ่อจะออกไปทำไม มันเป็นความผิดฉันแกไม่ควรอยู่ที่นี่แกไม่ควรฆ่าใครทั้งนั้นพ่อจะมอบตัวเพื่อไถ่ความผิดของฉันใช่ไหมเนี่ยพ่อจะออกไปผมไม่ได้ฆ่าเธอผมไม่ได้ฆ่าเธอพ่อเธอยังปลอดภัยดียืนยันคำสั่งยิงด้วยครับประตูจะปิดแล้วอย่าเพิ่งยิงไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือตัวประกัน ปล่อยฉันออกไปเราจะได้ออกไปพ่อเราจะได้ออกไปเราจะได้ออกไปข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์กันพ่ออยากสูดอากาศได้ครับผมเสียใจด้วยที่คุณประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีพอจะมีอะไรให้ผมช่วยบอกได้เนาะอย่างเช่นการซื้อมือถือใหม่ให้คุณหรืออยากได้บริการที่ใส่แว่นคือจริงๆแล้วมันไม่ได้เริ่มที่ตบตีหรอกค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่มีใครคบกับผู้ชายคนนั้นเป็นแบบแรกแต่ถ้ามีอยู่วันหนึ่งเขาตะคอกใส่คุณและนั่นก็คือครั้งแรกที่เขาตีฉันและครั้งที่สองก็ตามมาและครั้งที่สามและ เราก็หย่ากันคุณไม่ได้แจ้งความเหรอ ไม่ค่ะเขาก็เป็นตำรวจค่ะเขาเป็นตำรวจที่ popular มากเลยในพื้นที่นั้นฉันเลยคิดว่าฉันไปเองก็ได้และแล้วปัญหาจริงๆก็ตามมาหลังจาก1 เดือนเพราะว่าน้องสาวของฉันไปหลงรักเขาเข้าแล้วพวกเขาก็คบกันแล้วก็เริ่มไปเที่ยวด้วยกันแล้วฉันก็แจ้งความจับเขาตอนที่ไม่มีหลักฐานเลยเพราะฉันไม่ต้องการให้น้องสาวตกนรกแบบนั้นคุณลาเกลครับผมรู้ดีว่าคุณสิ้นหวังมันต้องมีสักคนละที่ช่วยคุณได้จะมีเหรอคะใครล่ะใครที่จะช่วยฉันได้ก็ผมเองไง ผมขอโทษผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรได้ขอบคุณค่ะราเกลตอนนี้กำลังมีความเคลื่อนไหวเมื่อกี้ประตูเปิดแวบหนึ่งแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวประกันไปค่ะรีบไปดูค่ะฟังนะนี่ไม่ใช่เป็นการข่มขู่ผมอยากขอร้องเป็นการส่วนตัวไม่ใช่อยู่ในฐานะคนร้ายผมอยากให้พวกคุณใส่หน้ากากกับบูทคลุมหัวแล้วออกไปที่ดาดฟ้าห้ามใครทำอะไรโง่ๆเด็ดขาดไปแค่10 นาทีเข้าใจนะไปแค่สูดอากาศกลับเข้ามาอย่างสงบเข้าใจนะนี่คุณกำลังจะทำอะไรเบี่ยงความสนใจตำรวจเหรอแค่นี้ตำรวจก็สับสนพออยู่แล้วดังนั้นเลิกปลุกระดมคนได้แล้วเราเป็นเหยื่อล่อเขาอยากให้เราเป็นเหยื่อล่อหมายความว่ายังไงใช่เขาจะป้อนเราให้เป็นเหยื่อให้สิงโตกินแล้วพวกเขาก็จะวิ่งหนีเราจะทำเรื่องนี้เพราะเพื่อนคนหนึ่งของเรามันก็แค่นั้นมีหุ้นส่วนของเราคนหนึ่งต้องการจะสูดอากาศและฉันจะไม่พูดซ้ำสองจำเอาไว้และเราจะปลอดภัยไหมเนี่ยทำตามที่เขาบอกทำเถอะเนาะฮะโลกมันเป็นอะไรกันหมดเนี่ยไม่มีใครอยากทำเพื่อคนอื่นหรือไงเพื่อนเราคนหนึ่งป่วยเพราะตกใจแต่พวกคุณยังคิดว่าเป็นเหยื่ออยู่ได้พวกคุณไม่ตายหรอกนะทุกอย่างจะเรียบร้อยพวกผมจะออกไปกับพวกคุณด้วยแล้วเขาตกใจเรื่องอะไรกันล่ะตกใจเพื่อเรื่องปืนสองนัดนั้นใช่ไหมพอพวกคุณฆ่าคนไปแล้วใช่หรือเปล่าบอกมานะคุณฆ่าใครกันแน่อ้าปากกว้างๆอาตูโร่ก็บอกให้อ้าปากกว้างๆทีนี้ยกมือซ้ายถ้านายจะกวนตีนฉันหรือนายจะยกมือซ้ายถ้านายจะหุบปาก และทำตามคำสั่งฉันได้ดีพอแล้วเด็ดเวอร์พอได้แล้วเลิกทำบ้าๆอย่างนี้สักทีฉันขอร้องคนนั้นไม่ใช่ตัวประกันคุณรู้ได้ยังไงถ้าเขาไม่ใช่นักบุญแล้วก็เขาคงไม่ปล่อยให้สองคนเดินมาถึงประตูได้โดยไม่ยิงหมอนั่นอยากมามอบตัวถึงดาดฟ้าแล้วครับพ่อไปสูดอากาศได้เลยไม่ต้องไปทำอย่างนี้เพื่อฉันก็ได้จำได้ไหมตอนที่แม่ทิ้งเราไปพ่อก็หายใจไม่ออกเหมือนกันเอาละทุกคนใส่หน้ากากใส่บูทคลุมหัวอันโตริโกมายืนอยู่ข้างฉัน
ในคอนโด3แจ้งศูนย์มีความเคลื่อนไหวบนดาดฟ้าครับ
โซเรตบอกให้ sniper เตรียมพร้อมทันที พวกเขากำลังรวมตัวอยู่ครับเป้าหมายชัดเจน พ่อทำใจให้สบายครับ ดูสิครับวันนี้อากาศดีจะตาย เห็นเป้าหมายแล้วพวกเขากำลังเดินมาที่ขอบ พวกเขากำลังเดินมาที่ขอบตึก ว่าไง ถามหน่อยทำไมพวกเขาเดินไปที่ดาดฟ้า มอสโกไปสูดอากาศพร้อมกับตัวประกันที่ถือปืนปลอมไม่มีอะไร ก็อย่างที่คุณรู้ถ้าหากให้ผมตัดสินใจ ผมจะไม่อนุมัติเด็ดขาด แต่เพื่อนร่วมทีมบางคนคิดว่ามันเข้าท่า อย่าให้เขาทำอะไรนอกแผนเด็ดขาด และคอยแจ้งฉันด้วยนะ ซึ่งเบอร์ลินอนุมัติให้พวกเขาออกไปข้างนอกก็เพราะโดนจี้ แกไม่ได้ฆ่าผู้หญิงจริงหรอ จริง บอกความจริงมา ไม่ได้ฆ่า เบอร์ลินเจอเธอซ่อนมือถือ เขาสั่งให้ผมยิงผมไม่มีทางเลือก นี่นายพูดถึงบริก้าเหรอ นายทำอะไรกับเธอฆ่าเธอใช่ไหมเนี่ย นายทำอะไรกับบริก้ากลับมานี่กลับมานี่สิเว้ยเกิดบางอย่างขึ้นครับ อนุมัติหน่อยครับ ผมมีจังหวะยิงแล้วครับ เธอกำลังท้องอยู่นะ พวกเขากำลังมี sniper ส่องอยู่ รีบคุกเข่าลงซ้ายยกมือขึ้นทำตัวเป็นตัวประกัน ทุกคนรีบยกมือขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโดนประหารเลย เป้าหมายชัดเจนอนุมัติคำสั่งด้วย ขอคำอนุมัติด้วยครับท่าน ขอไฟเขียวครับนายทำอะไรกับเธอนายทำอะไรกับบริก้าเอามาสิผมขอไฟเขียวด้วยครับวางปืนลงสิวางปืนยิงได้เลย เป้าหมายล้มลงแล้วครับ เราเห็นหน้าคนร้ายแล้วป้าเอ้ยนั่นมันผู้อำนวยการโลกสอบเนี่ย
เรายิงโดนตัวประกันครับ
และแล้ว EP ที่ 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ